งัดออกข้างนอกเลยวะ งัดออกข้างนอกมามามา งัด
รู้เรื่อง
งัดผมผี ไปเปิดไป เบื้องทิศทางมันสิไป คลายนอกออกวะ ฮะ เมื่อไหร่คลายออก เบื้องสูงเบื้องสูง เบื้องสูง สูงสูงสูง เป็นไง โอ้
เอาเขา
บ่เข้า
เอาเข้า
อันนี้ตัดหัวข้างบนไหมคะหรือว่าข้างบนนี่พอดีตัดแต่ข้างล่างใช่ไหมคะ
หัวบนไม่ตัดหรอกตัดหน้าตัดตีนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตัด ตัดตีนอย่างเดียวมันเข้าได้พอดีใช่ไหมคะ
ครับ ทุกประตูตัดตัดหัวไม่ได้ต้องตัดตีนหมด
อ๋อ
ตัดหัวมันก็
เพราะว่าอยู่
เอารถจอด
ตอนแรกมันมาใส่ไม่ได้
นี่ก็ไม่หรอวะ ไม่ต่อดีมั้งวะ
อันนี้ถ้าเอาเตียงหกฟุตขึ้นมันขึ้นได้ปะ
เดี๋ยวหกฟุต หัวหัวอย่างหัวประมาณเท่าไหร่
หัว
หัวเตียงครับประมาณเท่าไหร่
เอาเตียง
แต่ไม่ใช่เตียงที่นอนอะเตียงน่าจะประกอบเอา
นั่นละ
ที่นอนคือง่ายกว่า
หกฟุตเหรอ
มันมีทรงผม
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่ ข้างล่างอ่ะได้ได้อยู่ใช่ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาขึ้นมาชั้นสอง <laughs> แล้วก็มาตรงนี้
ได้อยู่ครับได้อยู่
เอียงวะ
ตามบ่ อืม เออ ผ่อนเลย ซุกไป สูงขึ้นไป มันเครื่อง ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
อันนี้นอกระเบียง อันนอกระเบียง เดี๋ยวนี้ช่างก็จะเตรียมทาสีนะคะ ก็เดี๋ยวเขานั่งร้านตั้งขึ้นไป ก็เดี๋ยวเราพื้นนี้ตรงนี้เราจะทาเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็ ตรงที่เป็นกันศาสตร์เราทาเป็นสีเทาฟ้านะคะ แล้วทั่วขอบวงกบนี่จะทาเป็นสีขาวค่ะ หรือเทาฟ้าไม่แน่ใจแต่ดูอีกทีหนึ่ง ว่าไหนเข้ากัน ข้างล่างก็ยึด น็อตแล้ว เหลือแต่ก่อปูน อันนี้ยึดน็อต แล้วก็เดี๋ยว ต้องมาก่อ อันนี้เราจะใช้อิฐมวลเบาก่อตรงนี้นะคะ อิฐมวลเบาอยู่ข้างนอกค่ะ แล้วก็ปูนซื้อมาแล้ว เราจะใช้อิฐมวลเบาอันนี้นะคะ ใช้อันนี้ ร่วมกับอันนี้เป็นปูนปูน จิงโจ้ ใช้สำหรับก่ออิฐมวลเบา นี่ค่ะ ปูนเสือ อันนี้อิฐมวลเบาที่เราจะใช้ ก่อตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้อีกบานนะคะ อันนี้จะเป็นบานสำเร็จที่เราซื้อมาแล้ว แล้วก็เราจะมาใส่ตรงกลางนี้นะคะ ก็จะมีช่องเหลือข้างๆ แล้วก็ใช้อิฐมวลเบาใส่ไปนะคะ เดี๋ยววันนี้น่าจะคืบหน้าน่าจะ ติดตั้งเสร็จไปสามบานนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอัปเดตรอบหนึ่งขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เปเป้ KRK Property นะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าสนใจก็ โทรมานะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ แต่หลังนี้ยังไม่ขายนะคะ ก็จะขายคอนโด ห้าแสน ก่อนนะคะ ถ้าเป็นในกรุงเทพก็จะขายคอนโด ห้าแสน นะคะ หน้า ห้าแสน แล้วก็แถวต่างจังหวัดก็จะมี บ้านมือสองนะคะ จังหวัดก็จะมีปทุมธานี จันทบุรี ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวถ้าเราไปที่หน้างานเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันอีกรอบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ